สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ เด็กๆอยากทาน แต่ว่าเครื่องไม่ครบค่ะ ส่วนประกอบก็มีในนี้ก็มี น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำ1ช้อนชา พริกไทยป่น1ช้อนชาค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปกะประมาณให้ท่วมวุ้นเส้นของเราค่ะ แล้วก็ ชิมรส จะออกหวานนิดๆค่ะ เด็กๆทานนะคะ แล้วก็ ในนี้ก็มี ขิง พริกไทย เนย กระเทียม บ้านเราไม่ทานหมูนะคะ เราก็เลยใช้เนยแทน ขาดรากผักชีค่ะ เครื่องไม่ครบค่ะ แล้วก็กุ้งที่เราเอามานึ่งทานเหลือนะ เราแช่ช่องฟิตไว้ แล้วก็เอามาละลายน้ำแข็ง แล้วก็ทำนะคะ เด็กๆเขาไม่ทานอยู่แล้วค่ะ กุ้ง ทานแต่วุ้นเส้น วุ้นเส้นแห้งนะคะ แช่น้ำ แช่ไม่ต้องนานนะคะ พอสุกเราก็จะใส่เนี่ยค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ เดี๋ยวเราก็ มาทำกันเลยนะคะ เรียงกุ้งกันเลยค่ะ น้ำปรุงเราชิมอร่อยแล้ว เราก็ไม่ต้อง อะไรมากค่ะ เรียงกุ้งกันเลย กุ้งเด็กๆไม่ทานนะคะ เรียงกุ้งเสร็จใส่วุ้นเส้น บางคนก็จะเอาวุ้นเส้นไปคลุกกันในนี้นะคะ อันนี้เราไม่ได้คลุกค่ะ เรา ใส่ไปเลย แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะ ตั้งไฟเปิดแก๊สนะคะ เปิดแก๊สแล้วเราก็เอาน้ำราดของเราเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยง่ายๆค่ะ ไม่ต้องทำยุ่งยาก แล้วเดี๋ยวเราปิดฝาไว้ เปิดไฟกลางก่อนนะคะ ฝาไว้เลยค่ะ เราเลยไม่ทำเผ็ดไม่ใส่พริกไทยเยอะนะคะ ถ้าผู้ใหญ่ทานก็ใส่พริกไทยเยอะๆด้วย เสียดายขาดรากผักชี ไม่มีรากผักชี เห็นไหมคะ เดือดปักๆเลย เราก็กลับให้สีเขาจะได้เสมอกัน กลับให้เขาจม ถ้าน้ำนี่ถ้าเราใส่เยอะไปเขาก็จะเละนะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แห้งแล้ว เดี๋ยวเราก็โรยผักลงไปเลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักก็ปิดฝา คนให้เข้ากันก็ได้ค่ะ เด็กๆผักมันจะได้หอมๆ เขาจะได้หอมๆ เส้นเหนียวนุ่มนะคะวุ้นเส้นตาเกษตรค่ะ ตาเกษตรหรืออะไร ตา ใช่ค่ะวุ้นเส้นเกษตร เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นของเรา สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ สวัสดีค่ะ